และแล้วล่ะครับ เจ้าของตัวละครวันพีซก็ได้เจอวันพีซตัวจริงก็ถืออาจจะไม่จริงเหมือนในการ์ตูนแต่คือคนที่พากย์เสียงวันพีซของญี่ปุ่นก็ถือว่าเขาได้เจอกันถือว่าโอ้โหคือเขาเหมือนดีใจเหมือนในเรื่องตัว character เขาดีมากเลยนะครับเออคนนี้ก็ถือว่าเออไม่รู้ชื่ออะไรนะพี่หมีก็เพิ่งดูก็ไม่รู้จักชื่อไม่ได้ติดตามอะไรมากแต่ว่าคือเขาเหมือนในตัวละครมากเลยคือร่าเริงสดใสก็เจอคนที่พากย์นี้ก็ถือว่าเออคุยกันถือว่าโอ้ตอนนี้เรื่องนี้ใครยังไม่ดูให้รีบไปดูเลยครับผมสนุกมากเอาละครับจากใจคนที่ไม่ได้ดูวันพีซนะครับเราจะมา spoil รีวิววันพีซกันนะเป็นหนังที่อยู่ใน Netflix ที่อันดับหนึ่งตอนนี้นะครับ คือพี่หมีก็รับเลยว่าพี่หมีไม่ได้ดูในวันพีซมาก่อนแล้วก็ดูแค่บางตอนนะครับในการ์ตูนเนี่ยก็ถือว่าโอเคมันสนุกแต่พี่หมีก็ไม่กล้าดูเพราะมันมีพันกว่าตอนถ้าพี่หมีดูนี่คือไม่ต้องทำอะไรกันแน่นะครับปีทั้งปีนะก็ถือว่าโอ้เรื่องนี้แบบ ยอมรับเลยว่าโดนโดน spoil ว่าเออมันสมจริงตัวละครเหมือนฉากเหมือนอ่าเนื้อเรื่องปูดีพี่หมีว่า มันดีมากเลยครับมันดีกว่าที่คิดเลยเพราะว่าเขาใส่รายละเอียดเหมือนที่เขาบอกทุกอย่างเลยครับแล้วก็มีคนเปรียบเทียบไปดูตัวละครนี่ก็เหมือนเป๊ะนะครับแต่บางจุดอาจจะไม่เหมือนแต่ว่าเออเขายึดตามความเป็นจริงนะผมว่าเออบางคนฟันอาจจะไม่ห่างขนาดนี้แต่ว่าเออให้มีฟันเป็นเขี้ยวนี่ก็โอเคนะครับ ถือว่าสนุกติดตามสำหรับใครที่ไม่เคยดูนะลองแนะนำเรื่องนี้นะตรงนี้ช่วงนี้ฝนตกๆเลยนะแต่ว่ามันดูแล้วคือมันเพลินนะครับพี่ดูแปดตอนรวดเลยนะโอ้แบบโอ้โหน่าดูสนุกมากครับใครที่ไม่เคยดูพี่ว่าน่าจะติดตามได้ไม่ยากนะครับตอนนี้ก็ถือว่าไม่รู้จะมีกี่กี่ซีซั่นนะพี่หมีก็สงสัยมีแต่ไม่อยากให้ยาวมากนะครับอยากให้แบบเออปูสักห้าหกซีซั่นกำลังดีนะเป็นสิบนี่พี่หมีว่านะ อาจจะไม่แน่ครับในเรื่องการ์ตูนมันยาวนะแต่สร้างถ้าคนดูยังดูอยู่แล้วก็มาตรฐานมันเหมือนเดิมเนี่ยพี่หมีว่าก็ทำได้ต่อครับ แต่ก็ถ้าทำถ้าทำได้ดีก็ดีนะพี่หมีก็ดูนะเพราะว่าเออเราก็ดูเรื่อยๆออกมาเรื่อยๆก็ดีไม่ใช่ออกมาทีเดียวแล้วก็โอ้โหไม่ต้องทำอะไรกันพอดีนะหรือว่าสนุกนะครับก็ยอมรับเลยว่าแฟนวันพีซในเมืองไทยนี่ก็เยอะนะครับพี่หมีก็บอกว่าในมุมมองที่ไม่เคยดูมาก่อนแล้วก็ดูแค่บางตอนถือว่าสนุกนะครับใครที่ไม่ดูก็ไปดูแต่ตัวละครบางตัวนี่ก็ถือว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับเพราะว่า เหมือนตอนหลังเนี่ยพี่หมีไม่แน่ใจว่าจะมีตัวละครที่เท่ๆกว่านี้อีกไหมนะตอนนี้ก็ถือว่าเท่สุดๆเลยนะครับถูกยอดมากเลยครับ เยี่ยมก็คะแนนสิบเต็มสิบก็ให้สัก เก้าจุดห้า เลยครับไม่มีอะไรจะติ่งนะ ห้าเปอร์เซ็นต์ ไว้เผื่อมีใครบอกว่ามันสนุกแค่นั้นแหละเออแต่ว่าถือว่าโอ้สนุกมากเลยครับต้องไปดูใครยังไม่ดูก็ไปดูกันได้ครับผมไปไม่มีไปก่อนครับ